นำล่ะ
เป็นหยังก็เลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนเนาะค่ะมื้อนี้ FC ว่ามันบ่ชัดว่าซั่นสูตรสองตัวเอาอีกแน่โอปอเพิ่นว่า
อ๋อครับผม
ค่ะเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะกดติดตามกด Subscribe อธิบายให้ฟังในอยจ้ามันเป็นสูตรตลอดชีพบ่
ครับ มันเป็นตารางเลขนะครับ สูตรตลอดชีพนะครับ แต่ก่อนนะมันเป็นเลข3ตัวนะครับ
ค่ะ
3ตัวหาหลักร้อยมา
อืม
แล้วทีนี้ ผมก็บอกว่าผมจะให้3งวด ก็มาเบิ้ลต้อนรับสัก3งวดเลยครับผม <laughs> ทีนี้
ทำไมถ้าเบิ้ลมันไม่ออกเหรอ
มันไม่ออกครับ เพราะว่ามัน662 665อย่างนี้นะมันมาเบิ้ลแบบนี้เนาะ
อืม
มันก็ถือว่าหลุด
คือ ไม่เคยปล่อยสองตัวสักทีแต่สองตัวหลุดไหม
ครับ ก็ 2ตัวไม่หลุดนะ
ไม่เคยหลุดสักงวด
ครับ บนอย่างเดียวก็มีบ้างเป็นตัวกลับกัน
เอามันก็บ่หลุดอ่ะ
นะ มันกลับกัน
เออมันออกตัวกลับเนาะถือว่าเข้า
จ้ะ จ้ะ
62 26อย่างเงี้ย
ถือว่าเข้า ถือว่าไม่หลุด
แต่ว่าเอามาแต่ไสสูตรนี่
ก็ คุณพ่อเมืองเพชรนะครับ ผมคุณพ่อเมืองเพชรนะครับ ให้มา
ค่ะ
นะครับ ให้ตารางสูตรตารางเลขมาแบ่งปันเป็นสูตรตลอดชีพนะครับ บางท่านอาจว่าจะไม่เห็นเนาะ
อืม
มันตัวมันเล็ก
ตัวเลขมันกี่หางนะ
มีทั้งหมด36หางนะครับ
ตลอดชีพนี่หมายถึงว่าให้เบิ่งได้เบิดปีสี่ชาติพุ่นบ่
ครับแคปไว้ดู
ป๊าดเบิ่งคุ้มเทื่อนี่เนาะ
ครับ แต่
คันบ่มีในนี้คือส่วนมากสิบ่มา
ใช่ แต่มันก็มีหลุดนะ หลุดเพราะมันไปหลักร้อยนะครับ
หึหลักร้อยแบบใด
หลักร้อยหนึ่งเนี่ย สมมุติว่าติดหนึ่งเนี่ย
ค่ะ เข้ามา
มันจะเข้าไปหลักร้อย
ได้จังหวะพอดีฟังตัวเลขนำกันบาดนี้
บางท่านอาจจะงงเนาะมันคืออะไรแต่ว่ามันเป็นสูตร3ตัว
อืม
นะครับ ผมก็ดึงในเนี้ย ดึง2ตัวออกมา
อืม
เพื่อ เอามาฝากพ่อแม่แม่ทางบ้านนะครับ
อุ้ยลูกหมา
ก็มีเขาขอมาเยอะนะครับ บอกว่าให้ดึงสูตร2ตัวออกมาให้หน่อย อันนี้เป็นตารางเลขนะครับ ผมแคปหน้าจอไว้นะครับ
เขาว่าอยู่แล้วหลักร้อยเขาสิไปหาเอาเองเขาว่า
ไปดู ครับ
มันจะเข้าสามตัวด้วย
ใช่
เข้าตรงหรือโต๊ด
ทั้งตรงทั้งโต๊ดครับ
คือไม่หลุดเลย
ถ้าเบิ้ลหลุด
อันนี้จะเป็น
ถ้าไม่เบิ้ลนี่
ก็ไม่หลุด
โอกาสหลุดน้อย
ไม่เคยหลุด
โอกาสหลุดน้อยนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือ
ค่ะ
อันนี้ฟังสถิติเก่าของท่านว่า แต่ว่าผมปล่อย3รอบมันก็หลุดทั้ง3รอบแหละเพราะว่ามันมาเบิ้ลนะครับ
มันมาเบิ้ลไง เบิ้ลสามรอบไง
ใช่
อ๋อ
FC กับบ้านย่อมค่ะคือ
อันนี้จะเป็นสูตร
เขาให้ต่อ
บนเนาะเห็นปะ
บนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
สูตรบนอย่างเดียวสองตัวบน
ครับ แทบไม่ต้องกลับเลยนะครับผมสูตรนี้
ส่วนมากจะมาตัวตรง
ตรงครับ แต่ว่าก็มีกลับเป็นส่วนน้อยที่
อืม
ดูสถิติเก่าเนาะมันจะกลับเป็นส่วนน้อย
สามตัวกับเขาคันเขาจับหลักร้อยถือเนาะเมื่อกี้
อ๋อ
ใช่
665ใช่ไหม
665
เราเอา1ใส่เนาะ
เอาหนึ่งใส่
แต่ถ้าเราเอา6ใส่มันตรงๆเลยนะ 665นะ
ตรงๆ 665ตรงๆใช่อยู่ในนี้มีครับมี
มันจะมี65กับ62น่ะนะอยู่ในสูตรนะ มี
ที่ขีดสีแดงนี่คือมันเข้าตลอด
ค่ะ
นะครับ
อื
ที่ไล่สถิติดูมันเข้า
ม คือตารางตัวนี้นะเข้าตลอด
ใช่
ตารางสูตรบนนี้เนาะสองตัว
ครับ
ส่วนหลักร้อยก็หาเอาเนาะชอบตัวไหน
ก็ ครับ บางท่านก็อาจจะว่าอุ้ยทำไมให้ตัวเลขเยอะจังเลยมันเป็นตารางสูตรนะครับตารางแบบใช้ได้ตลอดชีพนะครับ
ใส่ได้เบิดปีซี่ชาติ
ใช่แคปไว้ครับผมเผื่อ
คันได้เลขมานี่คือเอามาเทียบเบิ่งในสูตร
ใช่ ครับ
โอ้เข้าใจแต่ว่าคันสามตัวนี่ก็บ่หลุดคือกัน
เอาเลขมาใส่ข้างหน้าครับเลขวิ่ง
ก็เลขหลักร้อยก็คือหาเอาเนาะชอบ
หาเอาแต่งวดนี้ผมชอบหนึ่งนะ
อ่า อ๋อ
ครับผมจะเอาหนึ่งใส่ข้างหน้า
มาหนึ่งอีกแล้วบ่
เอาหนึ่งใส่
เอาหนึ่งใส่
ผมจะเอาหนึ่งใส่ข้างหน้าอันนี้ส่วนตัวผมเนาะก็ม
หนึ่งใส่ข้างหน้ากับตัวเลขในชุดนี้
ี ใช่
แต่คู่เราไม่ได้บอกว่าคู่ไหนเนาะเอาไปเลือกเอาใช่ไหมเนี่ย
ผม ไปเลือกเอา
ตัวเน้นในวงเหรอคะสำหรับ
ครับ
อ๋อ
เสี่ยโอปอ
ตัวเน้นในวงครับแล้วก็ผมจะเอาเลขหนึ่งใส่
อ
ข้างหน้า
อืมค่ะ
ืม
หรือว่าใครชอบหลักไหนก็เอาไปใส่ข้างหน้าได้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าใครจะชอบสองตัวก็ลองดูพิจารณาดูแต่มันเป็นเลขบนนะครับ
จ้ะ
เลขบนบนอย่างเดียว
อ๋อเป็นสูตรบนแล้วก็หนักไปที่ตัวตรงเนาะ
แทบไม่ต้องกลับเลยอะไรไป ครับ ตรงครับตรง
ถ้าจะเล่นกลับก็คือเบาๆเนาะตัวกลับ
ครับใช่แต่มันก็มีมาบ้างนะแต่ว่า
อ่า
สถิติเนาะมัน9งวดมันจะมาตัวกลับแค่2งวด ที่ไล่ดูสถิติเก่านะครับ
อืม
อืม
ก็เลยอยากจะแบ่งปันดู
แต่ว่าอัน
สูตรนี้แสดงว่ามัน
สนใจสามตัวเนี่ยเนาะ
ก็ถือว่า
3ตัวผมเอา1ใส่
สามตัวแล้วหนึ่ง
หาหลักร้อยแม่นๆ
ใช่
ถ้าไม่เบิ้ลมาแน่นอน
ครับ
โอ้ยเบิ้ลสามงวดเลยเนาะว่าหัน
<laughs>
งวดนี้คือสิบ่เบิ้ลดอกมั้งพี่น้อง
งวดนี้สิมาแล้วล่ะเนาะ
ก็สิบังเอิญ
เบิ้
โอ้ปราบ
เบิ้
ลหน้าเนาะ
เซียน
ลเออ
งวดหน้า
ปราบเซียนคักเลย
ปราบเซียนให้เข้าในเด้ออย่าเบิ้ลเด้อ
<chuckles>
เบิ้ลหน้าเนาะ
ผมชอบหนึ่งผมจะเอาหนึ่งใส่นะครับ
แม่น เพิ่นมาเบิ้ลหลักร้อยกับหลักสิบมันเลยหลุดแต่ว่าคันเฮาจับถือหลักก็บ่หลุดดอกอยู่ในนี่มันมีนี่เด้
ครับ ครับ
นี่เด้มี65กับ62นี่งวดนั้น662บาดนี้ออก665
ครับ
คือทางเราคิด
อืม
เห็
ไม่ถึงว่า6 จะมาอีกหลักร้อย
นไหม อันที่ขีดแดงๆนี่คือมันเข้านะครับมันเข้านะสถิติเก่านะครับ
เห็นบ่นะเออ 65 นะ 65 62
65 62
นี่ 65 62
95 ไงเลขล่างก็เข้าอ่ะ
เข้าส่วนมากจะเน้นไป บนนะครับตัวนี้สูตรนี้
ค่ะ
อ๋อ
เป็นตารางสูตร
ชุดเต็ม
ถ้า
นะ
ตลอด
95
ครับผม
ชีพ
เมื่อกี้มันจะเป็นเลขล่างเนาะ95 เมื่อกี้เนี่ยแต่
ใช่ มันมีอยู่ใช่ไหมครับ
นั่นไง59 95 มันจะเป็นเลขล่าง
โอ้ ผมก็ไม่ดูผมดูแต่บนอย่างเดียว
งวดที่แล้ว อันนี้คือสูตรบนมันเข้า
เลขบน ใช่
65 62ต่อเนื่อง
ครับใครทำเลขสูตรสามารถแคปไว้ดูได้นะครับ
อืม
แต่ว่ากันผู้ใดมีเลขดับ หรือว่าเลขวิ่งเลขตัดก็ส่งมาให้โอปอย่อลงก็ได้เนาะ
ครับแต่ ผมชอบหนึ่งผมจะเอาหนึ่งมาใส่ข้างหน้าเป็น142 145 175อย่างเงี้ยครับ
อื
อ๋อชอบตัวไหนก็คือจับ
เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่ง
ม
เอาเนาะเอาหนึ่ง
ใกล้ๆเอา
ใช่
ใส่
เดี๋ยว
ผมจะเอาหนึ่งใส่
อื
FC เพิ่นนั้นตัวน้อยบ่เห็นเดี๋ยวเฮาสิซูมเอาถ่ายคลิป
ม
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวค่อย
ซูมนะคะ
คือถ้าใครอาจารย์ไหนมีสูตรตัดแม่นๆตัดมาให้โอปอปล่อยสัก10หางหน่อย
ครับ
มันจะได้น้อยลงเนาะ
ใครมีเลขดับที่ว่าดับอยู่เนี่ยก็ลองมาจับดู
เอามาตัดตัวนี้ออกเนาะ
มาตัดออก
ใช่ใช่มันจะเหลือน้อยครับ
อ่า
คือโอปอก็หาอยู่นะเลขดับนี่
ดับ ดับตัวไหน ครับ
สูตรดับสูตรดับ
มันดับตัวไหน
ใช่
เอามาตัดเลขดับออก
แม่นมันสิเหลือหน่อยลงเด้เฮาก็สิบ่ต้อง
มัน อ่ะ
อืม
ซื้อหลายนะ
ครับ
หรือว่าก็เอาตัวมักก็ได้หาเลขวิ่งมาหลักหนึ่งหลักสิบจังซี่นะ
หาเลขวิ่งแม่นๆแล้วก็มาจับเอาเฉพาะเลข
หาเลขวิ่งแม่นๆใช่
ที่ติดเลขวิ่งเรานั่นแหละ
ครับ ครับผม
มันจะน้อยกว่าเนาะ
ง่ายๆอ่า
อืม
อันนี้คือใช้ตลอดชีพมันก็เลยมี 36หางแต่ว่าสถิติเข้าอยู่
ตลอดชีพ แต่มันก็มีหลุดบ้างนะแต่มันก็มีหลุดอยู่นะครับ
อันนี้คือสูตรบน
ใช่บน
ส่วนมากมันเข้าใช่ไหม
ส่วนมากเข้าครับ
อืมบน
คือสูตรนี้ถ้าติดหนึ่งนี่คือหลุดเลยมีเนาะเจเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีหนึ่ง
เออ
ถ้าติดหนึ่งมันจะหลุด
มันจะไปหลักร้อยครับหลักหนึ่งอ่ะ
มันจะไปอยู่หลักออกตัวหน้าหลักร้อย
อยู่ในนี้มันจะไม่มี
เออ
ค่ะ
หนึ่งแต่ถ้าอยู่หลักร้อยนะมันเข้า
ใช่ มี ผมก็เลยเอาหนึ่งใส่ข้างหน้าครับ
เพราะว่ามันขาดหนึ่งไปเนาะ
มันขาด
ใช่
เอาหนึ่งมาใส่
หนึ่ง
เออผมก็ยังงงอยู่สูตรนี้คือเขาให้มาอีกทีนึงนะครับผมก็ตามที่เขาให้มานะครับผม
อ่า
FC ชอบหลักร้อยก็ไปหาเอา
ก็ลอง ก็ลองครั้งนี้ดูเนาะเอาหนึ่งใส่ดูเนาะ
เอาหนึ่งใส่ครับผมเอาหนึ่งใส่นะ
เผื่อมันแตก อ่า
เออ
โอปอได้ลองปล่อยสองตัวท้ายก่อน
อืม
เพราะว่าหลักร้อยนี่รู้สึกว่ามันเบิ่นใส่โพดนะ
อืมอืมอืมมัน
ก็เลยเอาหลักร้อยให้ FC ไปหา เอาหลักอหน่วยก็หลักสิบให้ FC หาหลักร้อยใส่คันอยากได้สามตัวมันจะไม่ตรงก็โจทย์
ครับ ครับผม
อยู่ในนี้คือสูตรเขาวางมาดีมาก
ครับ
เพราะว่าเบิกทรัพย์แนมเบิ่งมันออกตลอด แต่มันถ้าเบิ่นตลอดนะถ้าคันเว้าถึงเบิ่นมันบ่หลุดเนี่ยคัน
เออมันเบิ้ลนะ
ชุดปราบเซียน
ใส่หลักมันถือกนี่สุดปราบ
ปราบเซียนเลย
อ๋อถ้าใส่หลักเบิ้ลได้ไหม
เซียนเนี่ย นี่ไงถ้าเราใส่หกเนี่ยมันก็จะเป็น665
เออ เออ
662
อ่ะ
เราก็คิดว่าถึงว่ามันสิมาอีก
เออ
หลักร้อยน่ะ
ครับ
งวดนี่ไม่รู้มันจะมาเบิ้ลไหมเนาะ
นะหกน่ะ แมน
ก็เป็นแนวทางเนาะอันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ
เดี๋ยวสิให้ ก็จังไดก็ต้องขอบคุณโอปอ
ค่ะยก
เอา
เดี๋ยวสิให้เพิ่นเบิ่งถ่ายคลิปชัดๆเนาะค่ะ
เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะ
ครับผมครับครับครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะสำหรับแนวทาง